สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Stepprofishing นะครับวันนี้เรากลับมากันที่แถวแถว ลำลูกกานะครับอันนี้ผมอยู่แถวลำลูกกานะอันนี้ เป็นหมายของพี่คนหนึ่งนะครับใน Facebook นะครับให้หมายมานะครับก็ยังไม่สามารถเปิดเผยหมายได้ตอนนี้นะครับก็พี่ก็บอกคร่าวๆนะครับมีปลาช่อนปลาชะโดนะครับเดี๋ยวยังไงก็เราลองไปสำรวจกันนะครับว่ามันจะมีปลาหรือเปล่านะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม นะครับผมไปนะครับ ก่อนเราจะเอาเรือลงนะเดี๋ยว วันนี้ไม่ค่อยฟิกเรื่องเวลานะ เดี๋ยวเราลองไล่เก็บปลาช่อนดูก่อนมันน่าโดนปลาช่อนนะ เหลี่ยมบัวน่าโดนปลาช่อนมากเลยนะนี่ไง หมายละหนึ่งตัวปลาช่อน เดี๋ยวลอง สาดออกไปเลยฮะ เผื่อมีอยู่แถวๆบัวด้านนอกนะ เซตนี้เป็นเซตใหม่นะครับเซตเป็น SLXDC นะครับจับคู่กับ Daiwa Battler นะ อันนี้เป็น weight 12-20 นะครับ ตึงเปีย ทางลงครับ เฮ้ย ติดมอเตอร์ไกด์ไปก่อนเลยเรา เราจะเริ่มจากฝั่งนู้นก่อนนะครับ บ่อลูกค่อนข้างยาวเหมือนกันนะครับ มันยาวออกไปดังนู้น ขาตั้งกล้องผมก็ไม่นิ่งเลย เปิดแต้มนะครับยามเช้าเจอรี่นะครับผมไม่ได้เปิดกล้องแน่เลย เดี๋ยวไปตามตัวต่อไปนะครับ ยามเช้านะครับนี่ครับกับปลาช่อน นี่ ปลาช่อนไซส์ประมาณ ครึ่งโลนะครับกัดนี่นะครับ เดี๋ยวนะเอาไว้ดูนะนี่เจอรี่นะครับ เห็นไหมเพื่อนเพื่อนเห็นไหมนี่เจอรี่นะครับสีม่วงนะครับ กับปลาช่อนตัวแรกนะครับผมไปกัน วันนี้ไม่ได้เอาปลากลับนะเดี๋ยวเราก็ปล่อยกลับไป อึ๊บ <coughs> ขอบคุณที่มากัดนะโหปลาช่อนยามเช้าตัวแรกสวยๆเลย ทะลุกะโหลกเลยนะตัวนี้ ไป ขอบคุณมาก ไปลูก อ๋อเปิดแต้มแล้วนะเดี๋ยวเราไปกันต่อเลย แต้มแรกมาแล้วนะ หาแต้มต่อไปกัน สำหรับเจอรี่นะเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับมันเกี่ยวได้สองด้านนะครับใช้ได้สองด้านเลย อีกด้านหนึ่งขาดเพื่อนๆก็เกี่ยวอีกด้านหนึ่งได้นะ โหหมายมันน่ามีปลาช่อนมากเลยนะเอาจริง ตึบ ตึบ อุ้ยมีร่องนะครับมีร่องมีร่อง เดี๋ยว จะปล่อยไปก็ยังไงอยู่นะ ไปลองปลาช่อนกันดีกว่า มีร่องนะครับ โห ถ้ากัดนี่ แต่นี่คืองัดอย่างเดียว อุ้ยกัดด้วย งัดให้บินงัดให้บินไว้ก่อน โอ้โหไม่พลาดนะหมายแบบนี้นะครับโห มองข้ามไม่ได้จริงๆนะ มีปลาช่อนซ่อนอยู่ โหใช้ดีมากปลาช่อน แรงดี เอ๊บ เรียบร้อยครับกัดคาเซียนะตัวนี้ <laughs> ไม่พลาดนะครับรูแบบนี้นะครับ รูแบบนี้มันมองข้ามไม่ได้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ปลาช่อนนะครับนี่อันนี้ น่าจะประมาณ 6-7 ขีดนะครับตัวนี้นะประมาณ 6-7 ขีดได้อยู่กัดคาเซียสีขาวนะครับอันนี้เป็นสีใหม่นะครับก็หาซื้อได้แล้วนะครับตอนนี้นะสีขาวนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปกันนะครับผม ขออนุญาตปล่อยปลาก่อนนะครับ ขอบคุณที่มากราดโห นี่อาจจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับเพราะเมื่อกี้มันผมตีเข้าไปไม่สุดนะ เดี๋ยวผมลองตีไปให้สุดก่อน ไปลูก <laughs> เจอรูอีกแล้วนะ ไม่ได้เลยนะเห็นรูไม่ได้ เพื่อนๆจะมองข้ามนะรูเล็กๆอย่างเงี้ยนะ ส่งเหยื่อไปให้แม่นอย่างเดียวนะ นี่ไง ส่งเหยื่อให้แม่นอย่างเดียวนะ อยู่ไหมเนี่ย โอ้ยหลุดแน่เลย โอ้โหหลุด ส่งนานไม่ได้นะ พันปลายเลย แต่ว่าแบบนี้มันจะลึกเข้าไปด้านในนะเพราะว่ามันอยู่ด้านนอกปลานะจะอยู่ด้านในสุดนะเราตีไปตีล่าออกมาทางนี้ โอกาสที่ว่าปลาจังหวะเราจะเจอนะ มันจะต้องมาแปะตามด้านนอกอย่างเดียว ถ้ามันไม่แปะด้านนอกนะ โอกาสเป็นศูนย์เลยนะ ตีไปก็ไม่เจอ แหม่ส่งไปแล้วนะเมื่อกี้ กัดไม่เข้านะ ส่งแล้วมันกระชากคามือเลยนะเมื่อกี้ผมคิดว่ามันจะอยู่แล้ว เห็นสายวิ่งไปแล้วนะ แต่ตัวไม่ใหญ่นะตัวไม่ใหญ่เมื่อกี้มีปลาจิบนะเดี๋ยวลองดู จิบเรื่อยๆอยู่เหมือนกันนะน่าจะโดนอยู่ น่าจะนะ นู่นหัวนุยเลยหนึ่งตัว แต่มันจะมี ระยะใกล้ๆอยู่นะเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ แต่ว่าฝั่งนี้มีแน่นอนนะเมื่อกี้มันกัดลูกปลา ฝั่งซ้ายมือนะมีแน่นอน กัดนะแต่ว่าโอ้โหมันมุดลงไอ้นี่นะลงหญ้า โอ้โห เสียดาย เมื่อกี้โอ้โหฟองท่วมเลย เอาตัวยากนะ ตีผ่าสารแหน่ไปเลยเมื่อกี้
ตรงช่วงนี้นะครับต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับเนื่องจากผมนะครับลืมนะครับไฟล์เสียงมันหายไปนะครับก็ตรงนี้นะครับเราได้ปลากระสงนะครับ1ตัวนะครับจากเหยื่อคาเซียนะครับวัดไปแล้วนี่นะครับ เต็มปากนะครับคาเซียตัวนี้นะครับนี่ครับกับกระสงนะครับไซส์เกือบโลนะครับน่าจะประมาณโลได้เลยนะครับพอเทียบกับขวดโออิชิขวดใหญ่นะครับ ยังไงก็ไปติดตามกันต่อครับผม
ช่อนดุมากที่นี่ นี่พอเปิดแล้วกัด ติดเรือเลยนะ โอ้ยตามมาแล้ว เมื่อกี้มันจิบนี่วิ่งเข้านี่ไปแล้ว โอ้โหเข้าไปในป่าแล้ว มันจิบพอดี กัดไม่โดน <laughs> มีนะ มันมีตัวอยู่ เดี๋ยว กัดไม่แม่น อ้าว ไอโดนแน่ๆ กัดแล้วปล่อยเลยนะ รู้มากเลยนะกัดทีเดียว กัดปุ๊บคายปั๊บ ปลาอะไร ปลาอะไร โอ้ช่อนอีกแล้ว อ้าว เจอรี่หายไปแล้วนะครับโหตัวนี้เกือบโลเอ๊ะตัวนี้เหมือนโดน กัดมานะหางขาดเลย นี่ ยอด